มามาพี่น้อง มากินข้าว ตำบักทั่วตำบักทั่วได้ตำบักทั่วแซ่บแซ่บ ปลาทอดแดดเดียว อดีตผักปลูกเอง มะระขี้นกแล้วก็ดอกอัญชันมามามากินนำกันเด้อแซ่บหลายเด้อว่ามันแซ่บเลยเนี่ยนุสรณ์เฮ็ดเองใส่ใจทำนะจ๊ะนุสรณ์พาเพลินเฮ็ดเองได้อจะได้มา แซ่บแซ่บ มันเป็นตะกะกินเด้ ย่านหมูข้างบ้านนี่เพิ่นสิมากิน มาพี่น้องไผท่านกินข้าวเที่ยงมานะ มะระขี้นกเนี่ยมะระขี้นก เป็นสมุนไพรได้แต่เด้อมา ยอดมากินปวดเข่า ขมหวานครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง มันเป็นแซ่บเด่นๆแซ่บพี่เดียว มาค่ะพี่น้อง มากินนำกันจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เบิ่งแย่งกันเนาะเลี้ยงไว้เบิ่งไว้แย่งไว้ถ้าใส่ถ้าสอยเด้อ มากินนำกันมา สวัสดีจ้าแค่นี้แหละเนาะพี่น้องเนาะมาเอา จ้า